สำหรับชาวลัคนาสิงห์นะครับเดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีเลยนะเป็นเดือนที่คุณดูมีความมุ่งมั่นมีความเป็นตัวเองมีความสมบูรณ์เกิดกับตัวเองได้ดีนะครับ สามารถหาเงินหาทองอะไรได้ดีมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จต่างๆได้ดีจัดการกับเรื่องของปัญหาได้ดีเพียงแต่ว่าเดี๋ยวพอช่วงครึ่งเดือนหลังสิ่งที่อาจจะต้องระวังก็คือเรื่องของความใจร้อนนะครับมันอาจจะอยู่ในอารมณ์ของการอยากปะทะมากหน่อยนะครับก็เป็นจุดที่ต้องระวังรายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาทำนายทายทักดวงชะตาชาวลัคนาราศีสิงห์ว่าเดือนกันยายน 2566 เนี่ยชาวลัคนาสิงห์จะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปนะครับอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ใช่เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลนะครับมันก็อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เรามาเริ่มกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ตัวตนของชาวลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของตัวตนชาวลัคนาสิงห์ก็คือดาวอาทิตย์นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยในช่องราศีสิงห์เนี่ยมีดาวพุธมาโคจรอยู่ทับตัวของคุณอยู่เนี่ยเกือบทั้งเดือนเลยเหมือนกันตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่27เลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธมาทับตัวและดาวพุธเนี่ยเขามาจากดาวอะไรที่ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าลาภะนะครับซึ่งแปลว่าความสำเร็จแปลว่าลาภผลแสดงว่ามันก็มีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลกับคุณได้ดีดาวพุธเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของคำว่ากระดุมพระก็คือการเงินเรื่องของธุรกิจที่มาทับตัวอยู่มันก็มีช่องทางกับเรื่องของการเงินที่จะได้เข้ามามีเรื่องของโอกาสทางธุรกิจที่จะเกิดขึ้นได้ดีในช่วงนี้นะครับแถมดาวพุธที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยดาวเขามีกำลังดีด้วยนะครับดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชโดดเด่นดีดาวได้ตำแหน่งมหาจักรนะครับมีบารมีดูมีความยิ่งใหญ่ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคได้รับความนิยมได้ดีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าคุณจะได้อะไรก็เป็นได้แบบใหญ่ๆได้รับการสนับสนุนตอบสนองได้ดีดาวพุธถูกมองเป็นเรื่องของคำพูดคำจาเพราะฉะนั้นเวลาดาวพุธที่มีกำลังดีมาทับตัวมันก็จะเป็นช่วงที่คุณเจรจาได้ดีนะครับมีศักยภาพกับการเจรจาพูดจาอะไรได้ดีมีศักยภาพกับการเจรจาแล้วคนให้การตอบรับตอบสนองกับเรื่องต่างๆได้ดีเป็นที่นิยมนะครับเจรจาแล้วดูมีน้ำหนักคนให้การรับฟังได้ดีนะครับการที่ดาวอาทิตย์ในเดือนนี้ดาวตัวคุณเองเนี่ย จนถึงวันที่17นะครับดาวเนี่ยยังอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรดาวมีความเข้มแข็งดีมั่นคงดีเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็จะมีความเป็นตัวเองได้ดีนะครับทำอะไรดูมีความชัดเจนแสดงออกกับการเป็นตัวเองได้ดีมีความมั่นคงกับสิ่งที่ทำได้ดี ดาวอาทิตย์เป็นดาวของความกระตือรือร้นดาวของพลังงานมันก็จะเป็นเดือนที่คุณก็ยังดูมีความตื่นตัวมีพลังงานที่ดีนะครับแถมดาวที่สัมพันธ์อยู่นอกจากดาวพุธที่สัมพันธ์มันทำให้คุณสามารถจัดการกับเรื่องต่างๆสำเร็จได้ดีหาเงินหาทองได้ดีแต่ดาวที่สัมพันธ์อีกดวงหนึ่งก็คือดาวเสาร์ที่เล็งกับดาวอาทิตย์อยู่แต่เขาเป็นดาวคู่ธาตุไฟกันเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็จะมีส่วนกับการกระตุ้นความกระตือรือร้นกระตุ้นความมุ่งมั่นกระตุ้นความรวดเร็วอะไรต่างๆที่คุณทำได้นะครับถึงแม้ดาวเสาร์ที่เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทมันอาจจะส่งผลให้คุณยังต้องเหน็ดเหนื่อยอึดอัดมีเรื่องให้เหนื่อยกับเรื่องของปัญหานะครับเพราะดาวเสาร์มาจากคำว่าอริที่คุณจะต้องจัดการแต่ข้อดีคือคุณก็พร้อมที่จะไฟท์กับปัญหาคุณก็จะมุ่งมั่นกับการแก้ไขนะครับการสอบการแข่งขันอะไรต่างๆเนี่ยคุณจะทำได้โดดเด่นดีและในเดือนนี้นะครับดาวศุกร์ดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องของการเดินทางการเจรจาการติดต่อดาวเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศดาวถอยหลังอยู่นะครับซึ่งก็จะอยู่จนถึงวันที่ 28 ซึ่งเวลาดาวมันได้ตำแหน่งนี้นะครับเขาเรียกได้ตำแหน่งราชาโชคก็จะมีโอกาสมีโชคได้รับความนิยมเพราะฉะนั้นมันก็จะมีโอกาสที่บางทีคุณอาจจะต้องเจอเรื่องของการเดินทางอะไรที่มันเกิดขึ้นแบบด่วนๆนะครับส่วนใหญ่เวลาดาวเสาร์ กับดาวอาทิตย์เล็งกันเนี่ยมันเป็นคู่ธาตุไฟมันก็มักจะต้องเจออะไรที่มันเรื่องที่มันเกี่ยวกับการเร่งรีบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่ดาวเรื่องของการเดินทางไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการต้องเดินทางอะไรด่วนๆเดินทางไปในที่แปลกๆที่มีโอกาสกับการเกิดขึ้นได้โดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ 9 ในที่ดาวเกตเขากระตุ้นในภพเรือนวินาศอยู่ด้วยเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางแบบด่วนๆเดินทางไปในที่แปลกๆจะเป็นลักษณะแบบนั้นนะครับพอวันที่ 9 ดาวเกตเขาก็ย้ายดาวเกตย้ายไปอยู่ในภพลาภะไปกระตุ้นเรื่องของความสำเร็จลาภผลต่างๆนะครับส่วนดาวเกตถูกมองเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เวลาไปอยู่ในภพลาภะเขาก็ถือว่ามันก็จะเป็นช่วงต่อจากวันที่ 9 ไปเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีส่วนกับการช่วยให้เกิดความสำเร็จอำนวย อวยพรอะไรต่างๆกับคุณได้ดีมีโชคลาภจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ดีนะครับพอวันที่ 18 ดาวตัวคุณเองเนี่ยดาวอาทิตย์ก็ย้าย ดาวตัวคุณย้ายไปอยู่ในภพเรือนเรื่องของการเงินนะครับดาวออกจากบ้านตัวเองแต่ดาวอาทิตย์ถือว่าก็ยังมีกำลังดีนะเพราะดาวอาทิตย์ไปอยู่ในบ้านดาวพุธในขณะที่ดาวพุธยังอยู่ในบ้านดาวอาทิตย์เป็นดาวสลับเรือนกันนะครับซึ่งดาวก็ยังมีกำลังที่ดีคุณก็ยังมีศักยภาพกับการมุ่งเน้นกับการจัดการเรื่องของการเงินมองหาเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆได้ดีนะครับแต่ข้อที่ต้องระวังหน่อยหนึ่งก็คือดาวอาทิตย์ไปอยู่ตรงนี้เขาต้องไปเจอกับดาวอังคารซึ่งเขาเป็นคู่ศัตรูกันนะครับการที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเจอกันเป็นคู่ศัตรูเป็นคู่อุบัติเหตุเป็นคู่ปะทะเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระวังในส่วนตัวคุณเองเลยเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องของการมีอุบัติเหตุที่เกิดกับเรื่องของ บ้านรถนะครับที่เกิดขึ้นได้เพราะดาวอังคารที่สัมพันธ์อยู่เนี่ยเป็นคู่ศัตรูเนี่ยมันมาจากคำว่าพันธุที่แปลว่าบ้านที่แปลว่ารถนะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องระวังก็คือเรื่องของการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะช่วง ที่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเขาอยู่ด้วยกันแค่2ดวงเนี่ยช่วงวันที่18ถึงวันที่27เนี่ยก็ต้องระวังมากหน่อยนะครับหรืออีกเรื่องนึงที่ต้องระวังก็คือระวังที่จะมีเรื่องของการขัดแย้งกับญาติพี่น้องที่เกิดกับเรื่องของการเงินเพราะดาวคู่ศัตรูมันไปเจอกันอยู่ในช่องการเงินนะครับดาวอังคารพันธุก็เป็นเรื่องของแปลว่าญาติพี่น้องก็ได้เพราะฉะนั้นก็ระวังการมีปัญหาขัดแย้งกันกับเรื่องของการเงินกับญาติพี่น้องนะครับ แต่เดี๋ยวพอ28ดาวพุธก็ย้ายนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายมาเพราะฉะนั้นการที่ดาวพุธย้ายมาเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีแต่ดาวคู่ศัตรูและมีดาวพุธมาอยู่ด้วยและดาวพุธเขาเป็นเจ้าของบ้านนะครับดาวย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรดาวได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังโดดเด่นด้วยนะครับมันก็เลยทำให้เจ้าของบ้านแข็งแกร่งเนี่ยมันก็อาจจะแบบสามารถ control เรื่องของความขัดแย้งให้มันอยู่ในร่องในรอยได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของอุบัติเหตุนะครับก็จะดูเบาใจลงได้ในระดับหนึ่งแต่ก็ยังต้องระวังนะเพราะมันก็ยังมีเกณฑ์กับการเกิดและทำให้เสียเงินเสียทองได้เหมือนกันนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความขัดแย้งกับญาติพี่น้องมันก็อาจจะ ยังขัดขัดกันอยู่แหละแต่มันก็ยังอยู่ในจุดที่สามารถ ลงตัวได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะเวลาดาว พุธมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังมาเจอกับดาวอังคารซึ่งคู่นี้ก็อาจจะยังมีคำโดนต่อว่าโดนถากถางอะไรแบบนี้นะครับก็ยังมีอยู่แต่อย่างน้อยดาวมันแข็งแรงเจ้าของบ้านแข็งแรงมันก็อาจจะไม่ได้รุนแรงเหมือนก่อนที่ดาวพุธย้ายนะครับอีกจุดหนึ่งดาวศุกร์ที่ย้ายมาในวันที่ 28 ด้วยเช่นกันมาทับตัวดาวศุกร์เป็นเรื่องของการเดินทางอันนี้ก็จะยังมีเรื่องของการเดินทางอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบเร่งด่วนแล้วนะครับดาวศุกร์เป็นเรื่องของการงานก็จะมีเรื่องของงานที่เข้ามาด้วยเหมือนกันมาทับตัวเพียงแต่ว่าดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็จะเล็งกับดาวเสาร์และคู่นี้เขาเป็นคู่ศัตรูอีกคู่หนึ่งเหมือนกันซึ่งเป็นคู่ของความเครียดความกังวลความทุกข์ใจมันก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันก็จะมีเกณฑ์กับการต้องเดินทางแต่คุณอาจจะไม่ได้อยากเดินทางนะครับหรือมันมีเรื่องของการงานที่เข้ามาแต่คุณก็อาจจะมีความกังวลมีความเครียดกับปัญหาที่จะต้องเจอจากเรื่องการงานนะครับก็จะมีเกณฑ์ที่จะต้องเครียดอีกเหมือนกันในช่วงปลายเดือน มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการเงินก็คือดาวพุธนะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยก็มีดาวอังคารมาลอยอยู่ในภพเรือนการเงินของคุณซึ่งดาวอังคารเวลาอยู่ตำแหน่งนี้ดาวได้ตำแหน่งมหาจักรดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะที่แปลว่าคนช่วยเหลือคนสนับสนุนเพราะฉะนั้นก็จะมีเกณฑ์กับการได้รับการสนับสนุนได้รับสปอนเซอร์อะไรกับเรื่องของการเงินที่เป็นก้อนใหญ่ๆเหมือนกันนะครับดาวอังคารเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าพันธุที่แปลว่าบ้านแปลว่ารถนะครับเพราะฉะนั้นก็มีเกณฑ์กับการที่ จะได้อะไรที่มันเป็น ทรัพย์สินที่มันเป็นของใหญ่ๆนะครับได้บ้านได้รถที่มันจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันหรือช่องทางของการเงินมันอาจจะเกิดจากอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของรถพันธุแปลว่าอะไรที่เกี่ยวกับญาติพี่น้องอาจจะมีเกณฑ์ที่ญาติพี่น้องมีส่วนกับการนำพาเรื่องของการเงินธุรกิจมาได้พันธุแปลว่าการศึกษาใครที่ทำธุรกิจที่ไปเกี่ยวกับด้านของ สายการศึกษานะครับสถาบันการศึกษาอะไรต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสกับการช่องทางการเกิดการเงินจากตรงนี้ที่มันแบบใหญ่ๆได้ดีนะครับเพราะเดือนนี้เนี่ยถ้าดูดาวพุธเองดาวพุธที่เป็นดาวการเงินของคุณเนี่ยที่มาทับตัวอยู่จนถึงวันที่27เนี่ยนะครับดาวพุธก็ได้ตำแหน่งมหาจักรก็คือถ้าได้เงินก็เป็นเงินก้อนใหญ่ดาวได้ตำแหน่งราชาโชคอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินธุรกิจก็จะมีคนตอบสนองตอบรับได้ดีดาวได้ตำแหน่งอุจจาวิราชมีศักยภาพกับการจัดการอะไรต่างๆเรื่องของการเงินได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดูแบบดีโดดเด่นกับเรื่องการเงินเลยนะครับดาวอยู่ร่วมกับดาวอาทิตย์ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่17ซึ่งดาวอาทิตย์ก็มีความแข็งแรงก็ส่งผลให้คุณก็มีศักยภาพกับการหาเงินหาทองได้ดีอย่างชัดเจนเลยนะครับดาวการเงินของคุณก็โดนดาวเสาร์เล็ง แต่บังเอิญเขาเป็นคู่สมพลกันนะครับเพราะฉะนั้นถึงแม้ดาวเสาร์จะมาจากคำว่าอริอาจจะมีเกณฑ์กับการได้เงินมาก็จัดการกับเรื่องของภาระหนี้สินนะครับแต่พอมันเป็นคู่สมพลกันเนี่ยในมุมดีก็อาจจะมีเกณฑ์กับการที่จะได้หนี้อะไรเก่าๆเข้ามาก็ได้นะครับเหมือนกับลูกหนี้เก่าๆจะมาใช้หนี้เพราะดาวเสาร์เดินถอยหลังอยู่มีเกณฑ์กับการหนี้สินเก่าๆที่มันจะได้เข้ามากับเรื่องการเงินในจังหวะนี้ด้วยเช่นกัน และพอวันที่9นะครับดาวเกตก็ย้ายไปกระตุ้นในภพเรือนที่ชื่อว่าลาภะนะครับในขณะที่ดาวพุธเนี่ยอีกหน้าที่หนึ่งเขาทำเป็นดาวทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลาภผลซึ่งดาวก็มาอยู่ทับตัวคุณเพราะฉะนั้นมันก็มีโอกาสกับเรื่องของการจะได้โชคลาภอะไรที่มันเป็นแบบลาภลอยเกิดกับคุณได้ด้วยเช่นกันนะครับพอวันที่18ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้ามาอยู่ในช่องการเงินตัวคุณก็มาอยู่ในเรื่องการเงินคุณก็จะมาโฟกัสยังมองช่องทางกับเรื่องของการหาเงินหาทองได้ดีเพราะดาวเขาสลับบ้านกันเป็นดาวสลับเรือนมีศักยภาพกับการหาเงินหาทองได้ดีนะครับแต่มันอาจจะมีจุดที่ต้องระวังนิดนึงก็คือดาวอาทิตย์มันต้องมาเจอกับดาวอังคารที่มันเป็นคู่ศัตรูกันในช่องการเงินมันอาจจะส่งผลให้ตั้งแต่18มาเนี่ยมันอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินเวลาเกิดเหตุการณ์อะไรกันขึ้นเนี่ยมันง่ายที่จะพร้อมที่จะปะทะพร้อมที่จะเกิดการขัดแย้งก่อนนะครับหรือจากลักษณะของโอกาสกับการเงินที่บอกในเบื้องต้นว่ามีโอกาสกับการได้จากเรื่องต่างๆเนี่ยบางที ก่อนจะได้มันก็อาจจะต้องมีเรื่องของความขัดแย้งมีเจอสภาวะของการแข่งขันอะไรก่อนถึงจะได้นะครับก็มันอาจจะดูติดขัดหรือยากขึ้นกว่าก่อนวันที่18หน่อยหนึ่งเพราะมันมีดาวคู่ศัตรูมาอยู่ในช่องการเงินนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่28ดาวพุธก็ย้ายตามมาดาวศุกร์ก็ย้ายมาเพราะฉะนั้นดาวพุธย้ายมาอยู่ในบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งเกษตรมีความเข้มแข็งดีต่อเนื่องดีซึ่งช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดดิวธุรกิจอะไรได้ก็จะเป็นธุรกิจที่มันแบบระยะยาวถาวรได้ดีนะครับดาวได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังโดดเด่นสูงส่งก็คือการเงินช่วงนี้ก็ถือว่ามีความโดดเด่นดีถ้าดิวธุรกิจอะไรได้ก็จะเป็นธุรกิจที่แบบมีผลตอบแทนที่สูงอะนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือมันก็ยังมีดาวคู่ศัตรูอยู่ในช่องการเงินเพราะฉะนั้นบางทีต้องแยกนะครับคือถ้าดิวได้ธุรกิจได้แล้วตอนนี้มันจะเป็นธุรกิจที่ถาวรระยะยาวได้ดีโดดเด่นแต่บางทีก่อนจะได้พอมันมีดาวคู่ศัตรูอยู่มันก็เลยอาจจะต้องมีการแข่งขันมีการปะทะมีการขัดแย้งกันก่อนถึงจะได้เข้ามานะครับมันเหมือนกับมันเด่นแหละแต่ว่ามันก็มีการขัดแย้งที่เกิดขึ้นได้ง่ายกับเรื่องการเงินด้วยโดยเฉพาะถ้าเกิดใครยิ่งทำธุรกิจหรืออะไรด้านการเงินที่สัมพันธ์กับเรื่องของญาติพี่น้องเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่มีเกณฑ์กับการขัดแย้งกันได้ง่าย มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องการงานก็คือดาวศุกร์นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยก็ยังเป็นเดือนที่มีดาวมฤตยูมาอยู่ในช่องการงานของคุณนะครับซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยมันหมายถึงความผันผวนนะครับก็ได้นะครับหรือดาวมฤตยูเนี่ยมันหมายถึงการที่อยากจะปรับอยากจะพัฒนานะครับเรื่องของอะไรใหม่ๆนะครับพลิกแพลงอะไรเนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องของการงานที่คุณก็อยากจะมีการปรับงานการพัฒนาอะไรต่างๆแบบนี้นะครับหรือต้องดึงเอาเรื่องของนวัตกรรมอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยแต่ในเดือนนี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวตั้งแต่วันที่21กันยาไปยาวๆจนถึงเดือนมกราเนี่ยดาวมฤตยูเองเนี่ยเขาก็จะเดินถอยหลังนะครับเพราะฉะนั้นพอดาวมันเดินถอยหลังไอ้ความรู้สึกกับการอยากปรับอยากพัฒนาอะไรเนี่ยมันก็อาจจะดูลดลงไปหน่อยนะครับดูอืดไปหน่อยกับความคิดในมุมนั้นนะครับคราวนี้ถ้ามาดูดาวศุกร์ดาวการงานเองเนี่ยในเดือนนี้นะครับยาวจนถึง27เลยดาวการงานของคุณยังอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศนะครับดาวการงานไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าวินาศมันอาจจะยังมีความอึดอัดกับเรื่องของการงานอยู่นะครับอารมณ์ของการอยากหยุดอยากเลิกอะไรเนี่ยมันยังมีเกณฑ์กับการที่มีความรู้สึกแบบนั้นนะครับและ ดาวเวลาดาวการงานไปอยู่ในคำว่าวินาศเนี่ยบางทีคุณก็อยากจะพักอยากจะนิ่งๆลักษณะแบบนั้นนะครับแต่ด้วยการที่ดาวศุกร์เนี่ยเวลาอยู่ตำแหน่งนี้เขาได้ตำแหน่งราชาโชคเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานได้ตำแหน่งราชาโชคแสดงว่ามันยังมีเกณฑ์กับการมีโอกาสกับเรื่องของการงานเข้ามาเพียงแต่ว่ามันจะต้องไปเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าวินาศเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานที่ไปเกี่ยวกับคำว่าวินาศงานที่มันจะต้องก้มหน้าก้มตาทำไปไม่ได้บอกใครหรือบอกใครไม่ได้อะไรแบบนี้นะครับงานเบื้องหลังงานที่เกี่ยวกับด้านต่างประเทศงานที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ซอฟต์แวร์อะไรต่างๆนะครับหรือบางทีมันก็จะเป็นงานที่ต้องมีความลับๆมีความสุ่มเสี่ยงนะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้เป็นงานลักษณะแบบนั้นนะครับเวลาดาวการงานตกวินาศเนี่ยบางทีมันก็อาจจะเป็นงานที่แบบมีงานแทรกงานอะไรที่มันแบบเร่งด่วนงานที่มันไม่ได้อยู่ใน plan อ่ะมันก็จะมีแนวโน้มที่จะเป็นแบบนั้นนะครับและยิ่งในช่วงที่ดาวเกตกระตุ้นมันก็จะมีโอกาสกับความปั่นป่วนกับเรื่องของการงานที่มาจากแบบงานแทรกงานที่ได้มาแบบไม่คุ้นงานที่ไม่ได้คิดไว้ว่าจะต้องทำอะไรแบบนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเข้ามานะครับถึงแม้ดาวศุกร์ดาวการงานเขาจะเดินถอยหลังจนถึงวันที่12แล้วก็จะเริ่มกลับมาเดินปกติก็คือวันที่15นะครับก็อาจจะดูเหมือนเข้าช้านะครับแต่มันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับคือไอ้งานที่คุณคาดหวังไว้มันอาจจะเข้ามาช้าหน่อยแต่บางทีไอ้งานอื่นที่ไม่ได้คุ้นเคยที่ไม่ได้คาดหวังเนี่ยมันก็อาจจะมีเกณฑ์กับการแทรกเข้ามาเวลาดาวตกภพวินาศแล้วเดินถอยหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่จุดที่เด่นเลยคือเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณมีศักยภาพดีและดาวความสำเร็จทับตัวมันเป็นจังหวะที่มีเกณฑ์กับการทำอะไรแล้วก็สำเร็จได้ดีนะครับถ้าจะต้องระวังบ้างก็คือเดี๋ยววันที่9ดาวเกตย้ายไปก็ไม่ได้กระตุ้นกับเรื่องของการงานมากนักแล้วนะครับดาวอาทิตย์ย้ายวันที่18ซึ่งช่วงนี้แหละนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาวตัวคุณเองต้องไปเจอกับดาวอังคารที่ความหมายหนึ่งทำหน้าที่เป็นคำว่าสุภะที่แปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายนะครับเพราะฉะนั้นมันเป็นคู่ของการปะทะกันคู่ของการขัดแย้งกันช่วง18ถึง27เนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังการมีเหตุให้ปะทะหรือความขัดแย้งที่เกิดกับหัวหน้าเกิดกับเจ้านายเนี่ยต้องระวังหน่อยเกิดกันได้ง่ายนะครับอาจจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของงบดุลการเงินหรือการของงบการเงินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีเกณฑ์กับการที่แบบหัวหน้าอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยได้ง่ายหน่อยหรือมีความขัดแย้งกันในช่วงนี้ต้องระวังนะครับแต่เดี๋ยวพอวันที่28ดาวพุธย้ายมาอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องงบดุลการเงินนะครับก็อาจจะดูมีความลงตัวนะแต่ดาวพุธก็ยังเจอกับดาวอังคารนะครับซึ่งเป็นคู่คำพูดอะไรที่คุณอาจจะต้องโดน เหมือนกับมีเกณฑ์กับการจะอนุมัติงบการเงินนะแต่บางทีต้องโดนด่าก่อนอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็นลักษณะแบบนั้นเพราะดาวพุธกับดาวอังคารมันเป็นคู่ของคู่ คำพูดที่มันแรงๆที่คุณจะต้องเจอเหมือนกันนะครับและ 28 เหมือนกันดาวศุกร์ดาวการงานก็ย้ายมาทับตัวเพราะฉะนั้นเวลาดาวการงานย้ายมาทับตัวแน่นอนครับมันยังมีงานเข้ามานะครับยังดูเข้ามาได้ต่อเนื่องนะครับและช่วงนี้ดาวการงานก็เดินปกติแล้วนะครับแต่ข้อที่ดูจะเป็นข้อเสียนิดนึงก็คือดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ก็จะโดนดาวเสาร์เล็งซึ่งดาวศุกร์กับดาวเสาร์เขาก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันคู่ทุกข์ใจคู่เครียดนั่นหมายความว่าไอ้งานที่เข้ามาเนี่ยคุณก็อาจจะรู้สึกว่ามันดูมีความยากเหมือนกันนะมันดูมีปัญหาที่จะต้องแก้ไขอะไรติดมาด้วยซึ่งทำให้คุณดูมีความกังวลกับเรื่องของการงานและก็อาจจะมีเกณฑ์กับการเครียดกับเรื่องการงานด้วยเช่นกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวราหูนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยถ้าเราดูจากดาวความรักอย่างเดียวนะดาวความรักของคุณยังไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อว่าสุภะนั่นหมายความว่า คู่ของคุณสำหรับคนมีคู่นะคู่ของคุณก็ยังดูมีความไว้เนื้อเชื่อใจยังมีเกณฑ์กับการให้เกียรติคุณและก็ยังพร้อมกับการช่วยเหลือสนับสนุนคุณได้ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราดูดาวใหญ่อีกดวงหนึ่งก็คือการที่มีดาวเสาร์มาอยู่ในช่องความรักของคุณและเล็งกับลัคนาที่มันเป็นพินทุบาทดาวเสาร์เล็งลัคนาเป็นพินทุบาทเนี่ยมันมีเกณฑ์ที่คุณจะต้องเหนื่อยใจกับเรื่องของความรักได้ง่ายอยู่แล้วนะครับแถมดาวเสาร์สำหรับคนลัคนาสิงห์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริมันก็อาจจะทำให้มันง่ายที่จะมีเรื่องของปัญหามีความขัดแย้งกับคู่ได้ง่ายถึงแม้จะอยู่ในจุดที่ยังพร้อมที่จะส่งเสริมยังมีความเชื่อใจกันอยู่แต่มันก็จะดูมีความขัดขัดกันอยู่นะครับแต่ในเดือนนี้เนี่ยในมุมที่ดีนะก็คือการที่ดาวตัวคุณเองเนี่ยแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองแล้วเล็งอยู่กับดาวเสาร์นะครับในช่องความรักซึ่งเขาเป็นดาวคู่ธาตุกันนั่นหมายความว่าบางทีในช่วงเดือนนี้มันอาจจะเป็นช่วงที่ มีเกณฑ์กับการที่จะร่วมหรือช่วยกันจัดการแก้ปัญหาต่างคนก็ต่างโฟกัสกับเรื่องของปัญหาช่วยกันแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ดีนะครับและอาจจะมีเกณฑ์กับการได้มีโอกาสกับการได้ไปกู้อะไรร่วมกันก็ได้นะเพราะดาวเสาร์ที่เป็นคำว่าอริซึ่งหมายถึงหนี้สินก็ได้นะครับนอกจากเล็งกับดาวอาทิตย์ตัวคุณ ก็ยังเล็งกับดาวพุธที่เป็นดาวการเงินเพราะฉะนั้นอาจจะมีเกณฑ์กับการได้ไปกู้นะครับสินเชื่ออะไรร่วมกันนะไปร่วมกันกู้นะครับก็ถือว่า ไม่ได้เลวร้ายมากนะครับเพราะว่ามันยังเป็นดาวที่สัมพันธ์กันในมุมที่ดีกับเรื่องของความรักแต่เดี๋ยวพอปลายเดือนนะครับดาวเกตย้ายวันที่9ดาวอาทิตย์ย้ายวันที่ 28 วันที่ 27 ดาวพุธกับดาวศุกร์ย้ายนะครับการที่ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะครับก็จะมาเล็งกับดาวเสาร์เล็งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของปัญหาทำให้คุณจะต้องเครียดดาวศุกร์นอกจากเป็นเรื่องของการงานดาวศุกร์เป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสหัชชะเรื่องของคนรอบข้างเพื่อนฝูงข่าวสารเพราะฉะนั้น ถ้ามันจะมีเกณฑ์จังหวะกับการที่จะส่งผลอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักให้มันมีเรื่องให้เครียดอีกจังหวะหนึ่งก็คือช่วงตั้งแต่28 ไปเนี่ยแหละที่ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่ามันมีเกณฑ์กับการที่คนรอบข้างเนี่ยแหละส่งผลให้คุณกับคู่เนี่ยมีเหตุกับการเครียดกันหรือบางทีอาจจะได้ยินอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องข่าวสารอะไรต่างๆคนรอบข้างพูดอะไรเงี้ยทำให้มีเหตุให้รู้สึกเครียดกังวลกับเรื่องของความรักเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องหนักแน่นนะครับหรือมีอะไรก็ลองเคลียร์กันนะครับสอบถามกันโดยตรงนะครับมันก็จะได้ไม่ส่งผลกับเรื่องของความเครียดกับเรื่องของความรักมากนักคราวนี้สำหรับคนโสดนะครับถ้าเราดูจากดาวใหญ่เนี่ยจากการที่ดาวเสาร์มาเล็งลัคนาเป็นพินทุบาทเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นภาพรวมๆที่มันก็ไม่ได้ใช่ช่วงที่มันอาจจะดูดีมากนักนะครับกับเรื่องของความรักนะครับคือถ้าเกิดใครที่เข้ามาในช่วงนี้เวลาดาวเสาร์เล็งรักเนี่ยตำราเขาก็มักจะบอกว่าเป็นแบบคือต้องเป็นคู่ที่มีบุพกรรมเก่าด้วยกันมาประมาณแบบนี้นะครับ ซึ่งมันอาจจะ ส่งผลถึงความอึดอัดอะไรก็มีเกณฑ์เกิดแบบนั้นอยู่แล้วแต่ว่าเดือนนี้มันกลับกลายเป็นยังเป็นจุดที่ดีตรงที่ดาวตัวคุณเองเนี่ยนะครับที่สัมพันธ์กับดาวเรื่องของปัญหาดาวเสาร์ที่เล็งอยู่เนี่ยมันเป็นดาวคู่ธาตุกันนะครับเพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้สึกถึงความขัดๆนะครับบ้างแต่คุณกลับรู้สึกว่าเขามีความเหมือนคุณมีความคล้ายคุณคราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดีหรือเปล่านะครับเพราะเขาก็จะมีความคล้ายๆคุณนั่นแหละนะครับก็อาจจะเป็นช่วงย่อยช่วงหนึ่งนะครับที่ถือว่าเดือนนี้อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ยก่อนวันที่28เนี่ยยังมีมุมที่มันเป็นมุมอะไรที่ส่งผลดีได้นะครับส่วนพอวันที่28ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวศุกร์ย้ายมาอยู่จุดนี้นะครับมาเล็งกับดาวเสาร์เนี่ยมันเหมือนกับการที่มีใครเข้ามาเนี่ยนะครับมันอาจจะส่งผลให้คุณดูเครียดกว่าเดิมก็ได้นะหรือบางทีการเข้ามาของคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์เนี่ยเพื่อนฝูงคุณก็อาจจะไม่เห็นด้วยก็ได้นะครับก็ ลองพิจารณาดู มาดูในเรื่องโชคลาภของชาวลัคนาสิงห์นะครับดาวที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือดาวพุธนะครับซึ่งเดือนนี้เนี่ยถือว่าเรื่องโชคลาภเป็นเรื่องเด่นสำหรับคุณเลยเหมือนกันนะครับเพราะว่าดาวโชคลาภเองดาวพุธเนี่ยเขามาทับตัวคุณอยู่จนถึงวันที่27เลยและดาวมีกำลังดีเวลาดาวโชคลาภทับตัวแน่นอนครับมันมีโชคลาภที่จะเกิดเข้ามาเพราะโชคลาภมาอยู่กับตัวไม่ใช่คุณจะต้องไปวิ่งหาโชคลาภมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้เองทำอะไรมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีนะครับยิ่งช่วงต้นเดือนเนี่ยที่ดาวอาทิตย์อยู่ร่วมด้วยเนี่ยนะครับดาวก็มีความมั่นคงดีแสดงว่าคุณมีศักยภาพกับการทำอะไรแล้วสำเร็จได้ดีนะครับ พอวันที่ 9 ดาวเกตก็ย้ายมาอยู่ในช่องโชคลาภซึ่ง เดิมเนี่ยดาวก็ได้ตำแหน่งมหาจักรมีเกณฑ์กับการได้สำเร็จอะไรใหญ่ๆโชคลาภใหญ่ๆดาวได้ตำแหน่งราชาโชคมีคนสนับสนุนช่วยให้เกิด ความสำเร็จได้ดีอยู่แล้วนะครับพอดาวเกตมากระตุ้นอีกมันก็เพิ่มศักยภาพกับความสำเร็จแถมดาวเกตเป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อเราก็จะมองว่าก็จะเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมีส่วนกับการอำนวยอวยพรช่วยให้เกิดความสำเร็จได้ดีขึ้นอีกนะครับพอวันที่ 18 ดาวอาทิตย์ก็ไม่ได้อยู่สัมพันธ์กับดาวโชคลาภแต่ถือว่าก็ยังสลับบ้านกันนะครับยังมีกำลังที่ดีและดาวโชคลาภยังทับตัวอยู่ก็ยังมีโอกาสกับการเกิดความสำเร็จได้ดีเพียงแต่ว่าคุณเองก็อาจจะต้องไประวังความขัดแย้งอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแต่โชคลาภยังเกิดกับคุณได้ดีนะครับการที่ดาวโชคลาภเล็งอยู่กับดาวเสาร์ทั้งเดือนเกือบทั้งเดือนนะครับถึงวันที่ 27 เนี่ย ซึ่งเขาเป็นคู่สมพลกันแสดงว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการแข่งขันการสอบนะครับคุณก็จะยังมีเกณฑ์กับการสำเร็จได้ดีมีเกณฑ์กับการชนะการประกวดอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคุณก็จะทำได้ดีมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จกับเรื่องนั้นได้ดีนะครับหรืออะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของหนี้สินเก่าๆมีโอกาสกับการจะได้รับเข้ามาเนี่ยนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นเช่นนั้นนะครับคราวนี้พอวันที่ 28 ดาวโชคลาภของคุณก็ย้ายไปอยู่ในเรื่องการเงินนะครับซึ่งดาวเนี่ยไปอยู่ในบ้านตัวเองแต่เป็นบ้านตัวเองในเรื่องการเงินแสดงว่าช่วงนี้ก็จะชัดเจนว่ามันมีโอกาสกับการมีโชคลาภที่มันเป็นตัวเงินเลยนะครับหรือมันมีโอกาสกับเรื่องของธุรกิจอะไรที่จะได้เข้ามาซึ่งดาวอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรถ้าได้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นระยะยาวกินยาวนะครับมีความมั่นคงแถมดาวได้ตำแหน่งมหาอุดมีกำลังเด่นสิ่งที่ได้มาก็จะเป็นของที่แบบมีค่าโดดเด่นด้วยนะครับดูมีคุณค่าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์กับการที่จะได้รับอะไรที่มันดูมีคุณค่าเข้ามาในช่วงนี้เพียงแต่ว่าไอ้ดาวพุธที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ยต้องมาเจอกับดาวอาทิตย์กับดาวอังคารที่เขาเป็นคู่ศัตรูกันและก็ต้องมาเจอกับดาวอังคารที่ดาวอังคารกับดาวพุธก็อาจจะไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะส่งผลให้ ตั้งแต่ 28 ไปเนี่ยนะครับที่ดาวพุธมาอยู่จุดนี้เนี่ยมีโอกาสได้ของมีค่ามีโอกาสกับการสำเร็จอะไรที่แบบเด่นๆเพียงแต่ว่าการจะได้มาบางทีมันจะต้องมีการแย่งชิงแข่งขันต่อสู้เกิดความขัดแย้งนะครับถึงจะได้มาประมาณแบบนี้นะครับก็ถือว่ามีโอกาสได้อะไรเด่นๆทั้งเดือนแหละนะครับแค่ลักษณะการได้มาในช่วงปลายเดือนมันอาจจะดูยากขึ้นหน่อยมันอาจจะต้องแข่งขันต้องต่อสู้ต้องขัดแย้งหน่อยเท่านั้นเองนะครับคราวนี้สำหรับนักเสี่ยงโชค การที่1ถึง27ที่ดาวโชคลาภทับตัวนะครับแล้วมีกำลังดีเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสกับการมีโชคอยู่แล้วนะครับและถ้าจะเสี่ยงโชคก็คือก็อะไรที่เกี่ยวกับตัวเองเนี่ยแหละนะครับยิ่งช่วง1ถึง17เนี่ยยิ่งมีความโดดเด่นชัดเจนนะครับว่ามันมีเกณฑ์ที่จะ มีโชคลาภที่เกิดจากอะไรที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวเองเนี่ยค่อนข้างดีนะครับแต่พอ18ไปแล้วเนี่ยการที่ดาวอาทิตย์ย้ายไปนะครับ แต่ไปเจอกับดาวคู่ศัตรูเพราะฉะนั้นอาจจะลองดูความสัมพันธ์ตั้งแต่วันที่17ไปนะครับกับอะไรที่มันต้องไปเกี่ยวกับเรื่องของพวกเลขบัญชีนะครับหรือตัวเลขบนธนบัตรที่ได้มาอะไรแบบนี้นะครับก็อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินแหละมีโอกาสกับการมีโชคมีลาภสำหรับคุณนะครับ เพราะถึงแม้28ไปแล้วดาวพุธไปอยู่ตรงนี้ก็ไปอยู่อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินเรื่องของตัวเลขเรื่องของบัญชีอะไรแบบนี้นะครับก็มีโอกาสก็ลองนำไปปรับใช้ดูและนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาสิงห์ในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วขอขอบพระคุณนะครับสำหรับท่านที่ส่ง Super Thanks นะครับมาสนับสนุนช่องอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ของเรา แล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ